สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ สุบ่อนจ้า เปิดมาคือเห็นอันหม้อแม่นาคเนาะ บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ในกินอาหารชั้นเลิศค่ะ วันนี้คนเดียวอยู่คนเดียวกินแบบนี้แหละค่ะ อาหารเที่ยงของแพรวาค่ะพี่น้องจ๋า มาม่า เออ ไม่ใช่ ไวๆ ค่ะ กับไข่ต้มสามฟองค่ะ ยางมะตูมนะคะ มาค่ะ ตั้งกล้องกินเลยนะคะเนาะ บ่ว่าระยะห่างจ้า สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน มาฮอดสุบ่อนอีกรอบนะคะ จ้า จวดกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าชอบกินแบบอืดๆ เลยพี่น้องเด้อ แบบถ้ากินไวๆ นี่ ย้อนอดีตตอนยังน้อยค่ะ แต่ว่ากินไวๆ ล่ะค่ะ ตอนยังน้อย จวดคัก อื้อหือ อร่อยมาก ย้อนอดีตตอนยังน้อยค่ะ ตอนยังน้อยกินแต่ไวๆ เด้อพี่น้องเอ้ย มันบ่ทันได้มีแบบว่ามาม่าอันนั้นจ้ะ นี่แหละ ไวๆ นี่แหละ รสดั้งเดิมเด้อ เคี้ยวตะกึดตะกึด สองห่อพุ้นเด้เนี่ย อาหารสิ้นคิดค่ะ เมนูอยู่บ้านคนเดียว ไวๆ ต้องกินเส้นอื่น เส้นอื่นแซ่บพี่น้องเอ้ย ไวๆ ได้หน่อยต้มห่อหนึ่งใส่น้ำจนเต็มถ้วย เอาข้าวเหนียวใส่ลงไปนำพี่น้อง แซ่บคัก ใส่ข้าวยังหน่อยๆ ข้าวของเรียนปอนะ ซื้อมาห่อหนึ่งนี่ กินสามพี่น้อง ต้มแล้วเอาข้าวใส่ ก็เอา บางเทื่อก็เอาจ้ำข้าวเจ้า จ้ำเอาหามสดพี่น้อง ยันเบิดไว้เนาะ ไข่ลวก ต้ม นี่ไปเที่ยววัดตะไคร้ เที่ยวนครศรีธรรมราช แล้วขออภัยเสียงดังหน่อยนึง อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับใหญ่เพียงสองซองนะคะ สองห่อค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าพี่น้องจ๋า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินฟ้าเนาะ น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวา ขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ มือใส่ได้ๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณ FC ใหม่ที่กำลังมาติดตามนะคะ เข้ามาได้ถามแพรวาจ้ะเด้อ เดี๋ยวแพรวากลับหาเบิดทุกคนจ้า ขอบคุณ FC เก่าที่แวะเวียนมาเบิ่งคลิปแพรวาตลอดนะคะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย จุ๊บๆ ค่ะ